เดินมาบูธนี้ครับคุณผู้ชมผมรู้สึกว่า แม้ว่าจะเป็นมวยรองนอกกระแสไม่ค่อยมีคนเดินบูธนี้เลย แต่ผมรู้สึกว่าสนใจในคันนี้ครับ นี่คือแบรนด์ King Long ครับ เป็นแบรนด์ของรถกระบะ มีให้เลือกอยู่ 2 รุ่นนะ เป็นรถกระบะแบบ 1 ตอนกับ 2 ตอน เดี๋ยวผมพาไปดูก่อนที่มันดึงความสนใจหรือว่า attention ของผม คือเจ้านี้เลยฮะ เราเคยรีวิวเขาเรียกว่าไปพูดคุยกับคนขับรถแดงนะครับที่จังหวัดเชียงใหม่ ผมเคยทำ episode นั้นให้ทุกคนได้ชมกันแล้ว เขาเป็นการแปลงจากรถน้ำมันธรรมดาครับให้กลายเป็นรถยนต์ไฟฟ้า โดยการ modify รถยนต์เก่า ให้กลายเป็นแท็กซี่ 2 แถวที่สามารถใช้งานได้จริงเป็นรถยนต์ EV นะครับ แต่คันนี้ครับ King Long นะฮะเป็นรถยนต์กระบะที่ดีไซน์มาเพื่อกระบะโดยเฉพาะไม่ต้องมีการดัดแปลงอะไร แล้วตอนนี้เขาทำการร่วมมือกันนะครับ แล้วก็พัฒนาออกมาเหมือนทำเป็นรถแดงให้ทุกคนได้ดูนะครับ แล้วความโดดเด่นของคันนี้นะ มันใหญ่แล้วก็ประสิทธิภาพต่างๆ ผมว่าน่าลองมาดูอ่ะก็เลยพาทุกคนมาลองดูแล้วกันนะครับ King Long ของคันนี้เดี๋ยวผมพาดูคันแรกก่อน เพราะว่าเขาเป็นรถกระบะที่มี sizing ค่อนข้างใหญ่ครับ King Long ตัวนี้เนี่ยความยาวครับอยู่ที่ 5,330 มิลลิเมตรครับความสูง 1,870 มิลลิเมตรและก็ความกว้าง 1,864 มิลลิเมตรครับมีฐานล้อยาวถึง 3,100 มิลลิเมตรและมีน้ำหนักรวมสูงสุดนะครับอยู่ที่ 3,000 น้ำหนักตัวรถจะอยู่ประมาณ 1,900 ครับดังนั้นการบรรทุกของเขาจะอยู่สักราวๆ1ตันนะครับความสูงใต้ท้องเนี่ยจะอยู่ราวๆ208มิลลิเมตรและสามารถลุยน้ำได้500มิลลิเมตรครับ รัศมีวงเลี้ยวประมาณสัก 6.2 เมตร ตัวนี้เป็นแบบขับหลังนะ เป็นมอเตอร์ขับหลังแบบ rear wheel drive ช่วงล่างด้านหน้าของเขามาพร้อมช่วงล่างแบบปีกนกอิสระนะครับ เป็น double wishbone แล้วก็ด้านหลังเป็นแบบแหนบนะฮะ ล้อที่ให้มาเนี่ยค่อนข้างใหญ่เลยทีเดียว เขาบอกว่าเชสซีของเขาเนี่ยผลิตจากวัสดุแข็งแรงเป็นพิเศษนะครับ ตรงนี้ระบบดิสเบรกเองก็ถ้าจะเป็นคัน original ผมว่ามาดูคันนี้ครับ คัน original เนี่ยที่เขาให้มาจะเป็นล้อกระทะแบบนี้ยางแบบนี้นะครับ ยางที่เขาติดรถมานะเป็น 2 4 5 70 ล้อ 17 นิ้วและเป็นล้อกระทะ แต่คันสีดำของเรานั้นจะเป็นล้อแม็กที่เขาเอาไปแต่งนะ เป็นล้อแบบเนี้ยก็ดูเท่ไปอีกแบบนะ แต่ว่าเนี่ย original เป็นแบบนี้ เป็นล้อกระทะที่มีมาให้ ช่วงล่างของเขาเป็นปีกนกอิสระแบบ coil spring แล้วก็ข้างหลังเป็นแหนบซ้อนนะครับ แล้วตรงใต้ฝากระโปรงของเขาตรงนี้ก็จะมีชุดแบบนี้ฮะ ชุด control พวก ECU ที่ระบบควบคุม แต่ตัวมอเตอร์จะอยู่ในบริเวณโซนด้านหลังนะครับ มาดูช่วงล่างด้านหลังกันหน่อย ช่วงล่างด้านหลังก็จะเป็นแหนบ แล้วก็จะมีมอเตอร์ครับที่อยู่บริเวณโซนนั้นที่เราเห็นนะ อันนั้นคือมอเตอร์ตัวแบตเตอรี่อยู่ตรงนั้น ขนาดแบตเตอรี่ที่เขาให้มาครับอยู่ที่ 9.4 กิโลวัตต์ชั่วโมงครับ เป็นแบบ LFP กำลังของมอเตอร์คันนี้อยู่ที่ 163 แรงม้าครับ แรงบิด 350 นิวตันเมตร แล้วก็ทำความเร็วสูงสุดได้ที่ 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะฮะ ผมพาทุกคนดูกันแบบเร็วๆสำหรับภายในคันนี้นะครับ คันนี้เป็นแบบ Single Cab หรือว่าตอนเดียว คุณผู้ชม ผมยืนตรงนี้เนี่ย ความสูงของตัวรถนะ เลยเข่าของผมอะ เลยเข่า คันสีขาวเนี่ยจะไม่มีบันได แต่คันสีดำมันก็จะมีชุดแต่งที่เป็นบันไดสามารถติดตั้งแล้วก็เข้าไปได้ แต่ ค่อนข้างที่จะสูงเลย นี่ผมต้องยกขาขึ้นมาสูงมากนี่กว่าจะขึ้นมานะครับ ต้องบอกงี้ก่อนว่า สมัยก่อนแต่ไหนแต่ไรบ้านผมก็มีกระบะตอนเดียวนะครับ กว่า 30 ปีที่ผ่านมาเป็น Toyota Mighty X ก็เป็นแบบตอนเดียวลักษณะนี้เนี่ย แล้วตัวเบาะของเขาเนาะเราก็จะมีเป็น 3 ที่นั่งอ่ะก็คือเป็นเบาะตรงนี้ แล้วก็เบาะตรงคนนั่ง ตรงกลางมันก็จะเป็นที่เรียบๆแล้วก็สามารถนั่งได้นะครับ แต่คันนี้เป็น 2 เบาะนะครับ คนนั่งข้างๆคนขับ แล้วก็คนขับตรงนี้เบาะปรับเอนได้ประมาณนี้ เป็นปรับแบบ manual นะ ปรับ manual ได้ประมาณนี้ครับสูงสุดนะครับ แล้วก็เลื่อนมาด้านหน้าได้ เอนได้อีกประมาณนี้ ก็ดีในแง่ของไม่ต้องเอนทั้งหมดทุกอันนะครับ อันนี้ที่เขาให้มา ที่วางแขนตรงนี้นะครับ ก็จะมีอันนึงยาวมีอันนึงสั้น ด้านที่สั้นเนี่ยมันก็จะติดกับเบรกมือ ซึ่งเป็นเบรกมือแบบดึงอย่างเงี้ยขึ้นมา เหมือนก้านเบรกมือที่ดึงขึ้นมานะครับ ตรงนี้เรากดปุ่มมันก็จะเปิดขึ้นมาแล้วมีที่ใส่ของตรงนี้ครับคอนโซลกลางจะเป็น feeling คล้ายๆ เหมือนเป็นตลับเดียวอ่ะ เป็นหนึ่งดินในสมัยแต่ก่อนที่อาจจะมีแบบพวกใส่เทปคาสเซ็ตเข้าไปนะครับ ตรงนี้ก็จะสามารถคุมพวกแอร์อะไรได้นะฮะ แล้วก็มีปุ่มเข้าเกียร์ เข้าเกียร์อยู่ตรงนี้นะเป็น e-shifter ไปหมุนนะ หมุนซ้ายขวาเงี้ย RND นะครับ แล้วก็มีปุ่มกดตรงนี้ด้วยนะครับ มีที่วางแก้วให้ คอนโซลกลางนี่เป็นโหมันดูมันเหนือกว่ารถกระบะทั่วๆไป แต่อย่าลืมนะกระบะคันนี้ดีไซน์มาเพื่อการบรรทุกนะครับด้านบนก็แน่นอนว่าเป็นพวกพลาสติกนะครับที่ดีไซน์ออกมา โอเค มีที่โหน มีที่บังแดดขนาดใหญ่ ไม่มีไฟ นะครับ ด้านบนก็บุธรรมดาครับ นี่มีที่โหนด้านบนด้วยด้านข้าง มีเก๊ะด้านหน้า แต่ไฮไลท์เด่นๆของผมนะผมว่าผมชื่นชอบแล้วก็ <laughs> ตื่นตาตื่นใจกับกระบะด้านหลัง ไปดูกัน ซึ่งกระบะด้านหลังของเขาเนี่ย โอเค เปิดออกมาแล้วก็เขาไม่ได้มีโช้คอัพก็มีสายดึงธรรมดา นะครับ แล้วมันสูงอยู่นะ ระดับเอวของผมเลยแล้วต้องขึ้น มีการเคลือบเอาไว้ด้วยนะ เป็นสีดำๆอ่ะขึ้นแบบนี้ครับ แล้วผมรู้สึกว่ากระบะค่อนข้างใหญ่มากแล้วก็กว้างมากด้วยนะครับ ดังนั้นเนี่ยมันก็เลยเหมาะที่จะนำคันนี้เอาไปใช้ในการบรรทุกของนะครับ เพราะส่วนใหญ่ที่เราเห็นกระบะที่มันผ่านมาพวกกระบะไฟฟ้า เราก็จะเห็นเป็นกระบะสำหรับ passenger car เอาไว้โดยสารซะเป็นส่วนใหญ่นะฮะสไตล์ SUV บ้างอะไรบ้าง แต่ตัวเนี้ยก็เหมือนเป็นกระบะออกแนวทำกินนะครับ แต่ว่าระยะทางที่เขาวิ่งได้ก็จะอยู่ที่ 302 กิโลเมตรตามมาตรฐาน NEDC ถ้าหากว่าใช้งานจริงนะครับ รวมกับบรรทุกแล้วผมว่าน่าจะอยู่สักราวๆ 200 กว่าๆที่จะสามารถใช้งานได้จริงสำหรับพอร์ตการชาร์จแบตเตอรี่ของเขาจะอยู่บริเวณโซนด้านหน้านะครับ เรากดอยู่ที่บริเวณตรงคอนโซลกลางแล้วมันก็จะเด้งออกมาอย่างนี้ เป็นพอร์ต CCS2 สามารถชาร์จ AC ก็ได้ชาร์จ DC ก็ได้นะครับพละกำลัง DC อยู่ที่ 98 กิโลวัตต์ แล้วก็ AC อยู่ที่ 6.6 กิโลวัตต์ ชาร์จจาก 20%ไปจนถึง 80%นะครับ ใช้ระยะเวลา 30 นาที ส่วน AC ถ้าหากว่าเราชาร์จจาก 0%นะไปจนถึง 100 ก็ราวๆ 10 ชั่วโมง ราวๆนั้นนะครับ จริงๆ ก็เป็นการใช้งานสมมุติว่าคุณเอารถคันนี้ไปขับใช้งานในรัศมีแบบการทำการ 200 กิโลเมตร 250 กิโลเมตร อาจจะเป็นรถแดงก็ได้ เนี่ยยกตัวอย่างอย่างเช่นรถแดงคันนี้ที่เขาดีไซน์มา คุณวิ่งในตัวเมืองเชียงใหม่นะฮะ ก็ 1 วันเต็มๆเลยให้ได้ 200 หรือ 250 ราวๆนี้พร้อมกับการบรรทุกด้วยนะครับ กลับบ้านมาก็ไปชาร์จ หรือไม่งั้นระหว่างทางมันมี DC ไง คุณก็สามารถไปชาร์จ DC ได้เลยนะครับ ไม่ต้องรอว่าโอ้ยวันนี้วิ่งรอบได้ดี วิ่งรอบได้เยอะ หรือว่าเราต้องขนเยอะอะไรเยอะนะครับ ก็ไปแวะชาร์จสักประมาณ 30 นาที 40 นาทีราวๆนี้นะครับอันนี้เป็นตัว King Long ตัวกระบะหัวเดี่ยว แต่ก็จะมีอีกคันหนึ่งครับ นี่เป็นตัวกระบะ Double Cab ก็คือกระบะ 4 ประตูนะครับ ดีไซน์มันจะมีความคล้ายคลึงกันแหละ แต่ว่าก็เพิ่มตัวนี้เข้ามา ภายนอกถ้าสมมุติว่าคุณดูข้างๆเนาะ กาบหน้าซ้ายเนี่ยมันเป็นพอร์ตชาร์จ มันจะมีด้านหลังที่ตรงกลางเหนือซุ้มล้อ มันจะมีที่เปิดเหมือนกัน แต่ว่าตัว body หรือว่าตัวกระบะมันเป็นของรถยนต์น้ำมันนะครับเขาใช้เชสซีเดียวกันก็เลยเห็นออกมาในลักษณะแบบนี้นะครับอ่ะ ดูภายในกันเร็วๆของคันที่เป็น Double Cab นะครับ ก็จะมีความคล้ายคลึงกับตัว Single Cab คอนโซลกลางบริเวณตรงนี้แต่ว่าเขาจะเอาตัวนี้ออก คัน Single Cab จะมีตัวนี้ แต่ตัว Double Cab เขาจะมีหน้าจอตัวนี้มาให้ ก็เป็นการแยกนะครับอย่างชัดเจนเนาะหน้าจอหลังพวงมาลัยลักษณะคล้ายๆคลึงกันนะครับโซนกลางเนี่ยเบาะก็อาจจะมีการอัปเกรดให้เป็นหนังเทียมนะฮะให้ดูดีขึ้นมาหน่อยนะฮะส่วนโซนด้านหลังนะครับก็เป็นที่นั่ง3ตอนนะครับ แต่เป็นแผงเดียวกันนะครับก็มีโซนกลางอยู่แบบนี้ก็ legroom ก็เหลือประมาณ 2-3 กำปั้นนะครับ มันค่อนข้างที่จะ simple สำหรับคันนี้ที่ดีไซน์ออกมานะฮะ โอเค แล้วก็เบาะเนี่ยไม่สามารถแยกได้ ติดทึบเลย แล้วก็ไม่สามารถที่จะพับได้ด้วยนะครับเป็นฟังก์ชันง่ายๆของกระบะทั่วๆไปสำหรับราคาตอนนี้ยังไม่มี Official ทางการว่า King Long ตัวนี้ประกาศราคามาเท่าไหร่ แต่ว่ามันก็มีการบอกราคาคร่าวๆในใจยังไงรอ Official ทีนึงเนาะเขาบอกว่าหัวเดี่ยวก็ราวๆสักประมาณ 8 นะฮะหลัก 8 8แสนนะครับ8แสนกว่าๆส่วนตัว Double Cab เนี่ยก็จะอยู่ราวๆไม่เกิน 1 ล้านนะครับต่ำล้านลงมาต่ำล้านลงมา 9 แสนกว่าๆปลายๆประมาณนี้เขาเรียกว่าเป็นกระบะเน้นการใช้งานมีบันไดด้วยนะ สำหรับตัว Double Cab มีบันไดให้ด้วย มีอันนี้ roll bar ไม่แน่ใจว่า roll bar นี่เขาให้มาพร้อมกับ original เลยหรือเปล่าหรือว่าเป็นชุดแต่ง นะครับอ่ะอันนี้ก็พาดูพรีวิวคร่าวๆกับ King Long เป็นกระบะน้องใหม่ที่เป็น รถไฟฟ้านะครับ ก็น่าจะเน้นเรื่องของการบรรทุกแหละ ใครได้ข้อมูลหรือว่าอยากจะมาลองสัมผัสมาลองพรีวิวดูนะครับ King Long มีรถให้ดูกันประมาณสัก 5 คัน มีรถแดง cover อยู่ตรงนั้นด้วยนะครับ ไม่รู้ว่าเขาวิ่งที่เชียงใหม่จริง ๆ แล้วหรือยังหรือแค่ดีไซน์ตกแต่งออกมาเพื่อให้ดูว่าพอเอารถคันนี้ออกไปใช้งานจริง หรือว่าเอาไปเนี่ย cover เป็นรถแดงเนี่ยใส่ชายบันไดด้านข้างออกมานะครับ ติดโลโก้ใส่หลังคาเข้าไป ได้พลังงาน EV นะได้พลังงานไฟฟ้า 100%ชาร์จ DC ก็ได้ ชาร์จ AC ก็ได้อ่ะก็แวะมาดูครับสำหรับใครที่สนใจรับข้อมูลของ King Long นะฮะคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็มีคลิปอื่นๆอีกมากมายของพวกเราในฝั่งของงาน Motor Expo ในรอบนี้ กดติดตามที่ช่อง iMoD Official ของพวกเราด้วยนะครับ เผื่อว่าโอกาสหน้าจะมีการรีวิวรถแปลกๆ ที่ไม่ใช่แค่รถยนต์ที่เอาไว้โดยสารนั่งสบายๆนะครับ เดี๋ยวเราจะนำมาฝากทุกคนกันอย่างแน่นอนครับ ไว้พบกันในคลิปหน้าครับ ผมต้อมไอมดขอตัวลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ